กับช่าง
Olli tv ch
แนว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 
อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ
ดูแล้วก็ต้องติดตามค่ะ อันนี้บังคับ ไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้วะ
ไม่แล้วแต่คนดูเลย
เออไม่แต่ต้องติดตามค่ะดูแล้วแบบมีมันมีเงื่อนไขก็คือต้องติดตาม อันนี้ก็ไม่ได้สั่ง แล้วแต่ติดตามหรือไม่ติดตามนะ
ทุกคนดูดิ ฟ้ามืดขนาดนี้
โอเคทุกคนวันนี้จะมาฟาร์มกันนะ
ฟ้ามืดขนาดนี้
ทุกคนคือแต่ก่อนอ่ะ มันมีคน add มาเว้ยแล้วทีเนี้ย เหมือนคนดูมั้ง add มารหัสเก่า อันนี้รหัสใหม่ค่ะ ก็ รหัสเก่ามันลืมว่ามันจะมีคนนึงเหมือนคนดูช่องเรามั้ง แล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็ add เรามารหัสเก่า แล้วก็ลาไป แล้วก็บางครั้งก็เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าก็ไม่ค่อยเล่นด้วยกันหรอกแค่นั้นแหละ แล้วทีนี้จะบอกว่า
อยู่เกาะไหนเนี่ย
ถ้า add มาก็ add มาในรหัสนี้นะคะ
แล้วหัวเราะทำไม
นะคะ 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 เดี๋ยวแบบชื่อก็ นี่ค่ะ
OLLI
olivia_56475 add ได้นะคะ
อันนี้ รหัสนั้นโดนอะไรไปนะ
โดนแบนไปแล้ว
อะ
ไม่ได้โดนแบน คือรหัสนั้นมันใช้ไม่ได้
ถ้าจะโดนแบนต้องเล่นโปรแล้วดิ
รหัสนั้นมันใช้ไม่ได้ แบบเข้าไม่ได้เลย แล้วคือจะบอกว่า
แล้วจู่ๆมันก็เด้งไปหน้า
คือแบบ มันขึ้นเป็นหน้าแรกของ Roblox เลยอะทุกคน
แรก
นะนั่นแหละ
ให้สมัคร
แบบพอเราเพิ่งโหลดมันก็เป็นหน้าให้สมัครนะ
ต้องเช็ดมือก่อน
วาซ่า วาซ่าทุกคนเลยมังกรสมบัติได้ค่ะ เป็นไง เมื่อกี้มังกรสมบัติได้นะ ข้างบนมันจะมีกล่องสมบัติเปล่าไปดูกัน อันนี้มันต้องทำยังไงถึงจะแบบคุยกับมันได้อะ
มี
ฟาร์ม
ตังค์ปะล่ะ500,000 บาทอะ
ไม่มี
ถ้ามีมันจะคุยกับมันได้
ยังมีไม่ถึงแสนเลย แกก็แบบพูดเวอร์เกิน เท้าซันจิของดิฉันทำไม
แต่ก่อน รหัสเก่าก็เคยมีถึงแสนไม่ใช่หรอ
ทุกคนถ้าเราอะ จะอัพอันเนี้ยมันต้องกดอัพตรงไหนอะ
อัพอันไหน
stat อะถ้าเราจะรับอะมันต้องแบบกดตรง มันต้องกด
status เหรอ
มันต้องแบบกดตรงไหนอะมันต้องกดตรงไหนอะ
จะอัพสายไหนอะ
จะอัพเท้าอะสิ
จะอัพเท้าก็ โจมตีระยะประชิดข้างบนอะ
หรอ
บนสุดอะตัวหนังสือสีแดง
คือจะบอกว่าผลแสงเรามันก็ต้องมีการอัพด้วย ฉะนั้นอัพผลแสงไปก่อนให้ถึง
ซื้อฮาคิแล้วใช่ไหม
110นะ
ซื้อออร่าแล้วใช่ไหมฮาคิอะ
คือจะบอกว่ามีความสุขกับผลแสงมากค่ะ อุ้ยแต่ยังแบบยังจำได้เลย
เราเสร็จไปหนึ่งภารกิจ
รหัสเก่าที่มีผลแบบผลดีทั้งนั้นนะ รหัสเก่าน่ะ
รหัสเก่ามีทั้งผลเสียงผลแมงมุม
เช่น ผลเสียง ผลแมงมุม แล้วก็ผลอะไรอีกก็ไม่
ผลเสียงได้น่ามาตั้งแต่ปี
อะไร
2023 แล้ว
ได้มาตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้ว
เขาจัดกิจกรรมแจกของขวัญฟรี
จะบอกว่ามันมีแมปหนึ่งที่ เล่นบ่อย แล้วก็แบบแทบไม่ได้เล่น Blox Fruits เลยช่วงนี้เพราะว่าเล่นแต่ map นั้น มันแบบ map ประมาณแบบสร้างคุกของเราอะทุกคน
คือแมป
นั่นแหละ
สร้างคุกเพื่อไปขังนักโทษโดยเฉพาะ
ไม่ก็คือเราอะก็จะไปหานักโทษอยู่เมืองอาชญากรรม ชื่อเมืองแบบ oh my god มาก สนุกนะทุกคนก็แบบแค่แบบสร้างเรือนจำของเรา แล้วก็จับนักโทษมาไว้ซื้อของได้ทุกคนสนุกมาก นะ
จับ เราต้องสร้างคุกเป็นของตัวเอง
ใช่ ประมาณนั้นนะ Ballad of Light มันอ่านว่าบาเรียหรือบาลาดกันแน่นะ แต่ส่วนตัวอ่านว่าบาเรีย
ว่าเราเรียกตามที่เราถนัด
ทุกคนจะบอกว่าเลิกเล่นซากุระแล้วเลยจ้ะ
ซากุระสคูลซิง
เออ เลิกเล่นแล้ว ไม่ได้เล่นแล้ว
ตอนนั้นซากุระทำไปได้คนดูพุ่ง
ไม่
10,000
เชิงพุ่ง ไม่เชิงพุ่งอะทุกคน มันหลักร้อยแหละ เออเหมือนเดิมนั่นแหละ
หมื่น
ร้อยแล้วเหรอ
ซากุระที่ทำอันนั้นอ่ะ
ร้อย
หนึ่งหมื่นไปดูมาแล้ว
ร้อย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 ฮะเหรอ คือจะบอกว่า ผู้ติดตามอัพขึ้นอยู่ เพราะว่าเล่น Blox Fruits ใช่ปะล่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเล่น Free Fire ผู้ติดตามจะอัพขึ้นหรือว่าจะมีคนดูแทน
ไม่รู้เหมือนกัน แต่จะบอกว่าหาคนเข้า clan จ้า clan ชื่อ clan วันเดอร์แลนด์นะ เอามาจากหนังค่ะ เออย่อๆก็ WD ก็สามารถเข้า clan ได้นะคะ ก็
ขออภัยมุดไปแล้ว
จะ เลือนจะซ้ำอะไรก็ แล้วแต่ค่ะ ไม่ได้ว่า
สมมติไม่อะไร
จะ act จะอะไรจะทำแบบแล้วแต่ เออ
แอคมันไม่ผิดอ่ะเราได้ท่ามาแล้วก็แอคได้
ซ้ำก็ได้ แต่ใครที่มีความคิดเห็นต่างก็อย่าดราม่านะคะนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็แบบ clan ไม่มีกฎค่ะ แต่แค่แบบ ก็แค่แบบอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันแค่นั้น แล้วก็ไม่นี่
ผมบอกว่าใครมีหีหีอย่าด่าผม
และแค่ไม่นินทากันเองก็เข้า clan ได้นะทุกคน ใครอยากเข้า clan ก็คอมเมนต์มานะคะ rank silver ขึ้นนะทุกคนถึงจะเข้าได้
ตอนนี้ แรง
ตอนนี้ rank heroic แล้วค่ะ
4 v
ดีใจมากๆเลย แต่ rank 4v4 ไม่ค่อยได้อัพไงยัง
แรง
rank plat อยู่เลย
4v4 ผม diamond พี่แพลตินัม
4v4 ปุ่มมัน diamond แล้ว
แอบไปฟาร์ม
แต่ว่าตอนเนี้ยปกติเป็นคนชอบดัน rank ใหญ่ ทุกคนชอบดัน rank ใหญ่หรือ rank สี่ OMG
เหมือนแรงใหญ่มันจะเป็นแรงหลักอ่ะ
ฉันกรีดเยอะเกินไปงั้นเหรอ ว้าวค่ะ คือเข้า clan ได้นะคะทุกคน ไม่จำกัดอะไรเลย แต่ว่า rank ก็ปูนป่ะน่ะ ใช่ปูนไหม
คุณอะไรคุณอยู่เกาะ ภูเขา
ฮะ
ไฟ ครับผม มองมันยังไงเป็นคุณเนี่ยฮะ
ไม่รู้แต่เห็นกระโดดมาใกล้ๆไงแค่ปูน
กระโดดเขาใกล้ๆเขาแต่งตัวเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แบบเห็นมันผ่านไง เออทุกคน อ้าว quest เสร็จแล้ว และฉันจะมาตีมอนต่อทำไม ก็ไม่ได้มองค่ะทุกคนเอาแต่พูด โอ้ย
พูดไม่สนใจโลก
โอ้ย ทุกคนจะบอกว่า เรื่องแคนเนี่ยก็ใครอยากเข้าก็ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเมน UID มาค่ะแล้วเดี๋ยวแบบเชิญเข้าแคนไปนะ เมน UID มาเดี๋ยวเชิญเข้าแคนนะคะทุกคน แบบอันนั้นก็คนละเกมกันเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็พูดโห เสียงแอปขึ้นป่ะเนี่ยฮะ ถ้าเสียงเบาก็แนะนำให้เพิ่มเสียงนะคะเปิดเสียงค่ะเปิดเสียง
เปิดเสียงสุด ตอนนั้นผมไปดูช่องพี่
เพราะเสียงไม่ดังเลย
ว่ามีคนดูกี่คนต้องเปิดเสียงสุดถึงจะฟังได้
ใช่ไหมล่ะ เสียงเบาไงทุกคนตอนในชีวิตจริงคือพูดไม่ได้เบาๆนะน่ะ
บ้านเรามันเงียบกริบ
ไม่แบบแต่ก่อนแบบเสียงดังไงรอบๆแบบเลยเบาก็ขอโทษนะคะทุกคนใครที่ไม่ได้ยินนะ โอเคจะไปรับ quest กันเนาะไม่ได้รับตรงนี้ <laughs> สกายอันนี้โอ้ยนี่ก็ได้แล้วนะทุกคน เป็นไงเท่ไหมแอคใหม่
ยังนับนะว่าพูดคำว่าทุกคนมากี่ครั้งแล้ว
โอ้ยโอ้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  วาซ่า ทุกคน จะบอกว่ารู้จักเปล่าอะแบบ
นับมายังเนี่ยว่าพูดคำว่าคนดูมาแล้วกี่ครั้ง
ไม่รู้ไม่ได้นับ
Infinity
จะบอกว่า เข้าได้หมดนะคะแคนถ้าใครอยากจะตอนนี้คนในแคนยังไม่เต็มนะทุกคนตอนนี้คนในแคนมี7คนนะขาดอีกกี่คนวะ
เข้าได้หมดไม่ต้องสนลูกใคร
ขาดอีก7 7 20 ลบ 7เท่ากับเท่าไหร่ คิดเอาเองค่ะ
20 ลบ 7ก็เท่ากับ17ไง
ก็เท่ากับ3เท่ากับ13ป่ะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
17
20 ลบ 7
เท่ากับ17
โอ้ยปุ่นโง่ดูคนมาตกคณิตปะเนี่ย
แล้วตัวเองตกปะล่ะ
ไม่ได้ตกนะ
แล้ววิชาที่เกลียดที่สุดอ่ะ
คณิต
โอ้โหพอๆกัน
ไม่ได้ตกแต่เกรดก็แบบเกรดไม่ได้แย่แต่ เกรดไม่ได้แย่เกรดก็พอได้
แต่ว่ารู้สึกว่าทำไมครูคณิตโหดแปลกๆ
แต่ของดิฉันไม่โหดนะ ว่าเพิ่งได้2ตัวเองเหรอทำไมได้น้อยจัง
ครูคณิต ยังกระเสือยังกระเสือ
โอปุนแกก็พูดให้ร้ายครูเกินไม่ดีหรอก
ยังกระเสือกำลังจะฆ่าหมา แล้ว ก็ครูก็
พูดให้ร้ายครูไม่ดีหรอก
ดีดีดี
อย่าหาพูดนะ แนะนำอย่าหาพูด
ล่าสุดไม่ได้พูดเรื่อง Blox Fruits เลยพูดแต่เรื่องอื่นๆ
เดี๋ยวครูได้ยิน ใช่ปะล่ะ ทุกคนจะบอกว่า มันคือจะบอกว่ามันสร้างจนสลัดได้แล้วเหรอ
เวลเท่าไหร่
เขาบอกว่าต้องการเวล300ถึงจะสร้างได้ ก็อยากสร้างอยู่แต่เวลไม่พอ
เพิ่งมาสังเกตว่ารับ quest ผิด
รู้สึกว่าไอชอบผลโลเกียมากเลยผลโลเกียโคตรดีทุกคนดีดี
ทำไมจะไม่ดีล่ะมันเอาไว้ฟาร์มใกล้ๆมอนได้แต่ถ้ามอนเวลเยอะก็ อดฟาร์มใกล้มอน
ผลโลเกียเป็นผลที่ดีนะ
ทำไมโปรชอบมาต่อยเนี่ย
ทุกคน อันนั้นโปรแล้วเหรอไปเรียกเขาโปรเขาเป็นโปรเหรอ
เอาก็ลอยมาต่อยอ่ะ
แต่ดิฉันนะคะโดนใครยิงก็ร้องโปรหมด
ร้องโปร
ใน FF นะทุกคนใครยิงมาร้องโปรหมดอ่ะ ดู
ขนาดเขายิงตัวยังร้องโปรเลย
คือก็เป็นแบบ ร้องโปรกับไอ้ปุนแค่เดียวนั่นแหละ
แต่ว่าเคยเจอโปรมาจริงๆด้วย จู่ๆโผล่มาไม่ทันสังเกต
หกแล้วจ้า
แต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะไม่ใช่โปร
อีกคิวเดียว ไม่มีความเป็นโปรแล้วแหละ
มีแต่ความเป็นมนุษยชาติ
มนุษยชาติที่ดีเอ้ยโปรไม่ดีหรอก
ทำไมไอ้คนรับ quest มันทำหน้าโกรธอ่ะ
ไม่รู้มันเวลอัพแล้วหรอ1 2 3 1 2 3ว้าวซ่า
ถ้าสมมติ1 2 3
ไปรับ quest เอาอันนี้คือฮอลลีวูดนับไงรู้จักเปล่า
แล้วจู่มันก็เสียง1 2 3ดังขึ้นมาเรื่อยๆ
เอา อะไรก็นับไงใครว่านับเลขค่ะพอดีเรียนคณิตเป็นนะคะ เขาแบบว่าตรงนี้มันจะมีผล drop ดีเว้ยมันจะมีผล drop ไหมมาดูกัน
ผล drop มันไม่ได้ drop ที่เดียว
เขาบอกว่าแถวๆนี้ผลมีมันมีผล drop ไง
ที่อื่นก็มี
ทุกคนไม่มี
ผลมันจะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมง
อุ้ยไม่มีผล drop เลย ชั่วโมงโอเคฉันไปดีกว่า ทุกคนรู้จักเป่าแบบ
แต่บอกเลยถ้าตีโรงงานอะ
รู้จักเป่าฮะเป่า
ถ้าไปตีโรงงานที่โลก2บอกเลย
ผล drop
ถ้า damage น้อยก็ไม่ได้ผลแต่ว่าจะได้ตังค์ ไม่ใช่น้อยๆนะ
เราได้ของดีไหม
แต่เจ้าทะเลได้140,000เลยนะ140,000 ถึง 150,000
จะบอกว่าใครที่อยู่โลกสองก็ดีใจด้วยนะคะคุณแบบ
โลก3น่าจะดีกว่านะไปตีฉลามตีลิงคาน
แต่โลกสองสุ่มผลได้ผลดีไงตอนที่แกสุ่มได้โมจิคิสเนะอะไรเงี้ย
คิโมจิคิซึเนะมังกรแล้วก็อะไรอีกนะ
รหัสคิสเนะบุญโดนแบน
โดนแบนอะไรไม่ได้เล่นโป
อ้าวไม่ <laughs> ก็ชอบว่าโดนแบนอะพอดีติด FF ค่ะทุกคน
จู่เข้าเกมมาปุ๊บคล้ายๆกับอุ้ยเลย
แล้วรหัสบุญอะทำไมบุญจำไม่ได้ <gasps> ผลอะไรอะ
นะรหัสมันก็
ผลพีชปะ
ใช่ผลพิษ
ว้าวซ่า
ถ้างูเลื้อย
แล้วคือฉันก็ไม่ได้คิวเหมือนเดิมงั้นเดี๋ยวฉันไปหาคิวแถวๆตรงนั้นก็ได้ ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะไม่แย่งคิวนายหรอกนะ
ผลพิษเป็นผลที่ทำ damage ก็เยอะอยู่แต่ไม่เท่าแมกมาตื่น
โอ้
บอกเลยใครเจอ
ลืมปิดพีพี
บอกเลยใครที่เจอคนใช้ผลแมกมาตื่นบอกเลยให้หนี
อ๋อ ฮะ
อย่าไปหาว่าเขาโปรนะ
อ๋อและคิวฉันทำไมฉันไม่ได้คิวฉัน <gasps> จะตบมันแต่ฉันไม่ได้เปิดทีปุนมาช่วยหน่อย
ฟาร์มอยู่
เฮ้ยแกจะมาฆ่าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วมันใช้ผลอะไรที่มันมาฆ่าแมกมาเหรอ
คนพิษ เป็นคนอย่างนี้
ถ้าผลพิษมันไม่ตายนะ
ได้ค่าหัวจากการฆ่า
อ๋อสงสัยว่าที่ทำ
อู้
damage มันไปแล้วมันไปโดนอะไรตาย
โดนมันนั่นแหละแล้วทีเนี้ยพอมัน reset ตัวมันก็
เฮ้ยมีคนกำลังจะ
ที่ก็ได้คิว
ตีอาคาอินุเหรอแล้วจะไปลงลาวาให้ตายทำไม
คำถามฉันได้คิวทำไมฉันได้คิวได้ยังไง
จะแอบฆ่าคน
ทุกคนอยากไปเกาะเดิมอะ
เจ้าฆ่าหัวคนล่าฆ่าหัว
มากๆ
เวล300ก็ล่าได้
อุ้ยคิดถึงเกาะใต้น้ำที่เคยไปเลย
ใช่แล้วแหละ
ทุกคนอีกยาวไกลกว่าจะเวล450
เอ้า ไอคนนี้มันโง่ไหม
บางครั้งจะให้ปุนมาฟาร์มให้
มันเลือดเหลือน้อยมันกระโดดลงลาวาตายได้ค่าหัวฟรี1,300
วาวซ่า แกก็ไปด่าเขาโง่นะไอ้ปุน
อยากด่าไง
ไม่ดีหรอกไปด่า
มันลงมาแย่งเตียงถูกปะเนี่ยใช้หมัดอะไรเนี่ย
OMG
มันใช้หมัดเงือก
ทุกคนเมื่อไหร่เราจะเวลขึ้น เยอะกว่าเดิม เฮ้ยอันนี้คือเศร้านะเฮ้ยเวลไม่ขึ้นเลย เฮ้ย
ไอ้นี่เอามาแย่งตีใครนุ
ทำไมเพิ่ง 13 นาทีเองน้อยไปเกินไปปะ แต่ปกติอัด20 นาทีใช่ไหมใช่แหละเนาะ
ตัวนั่น
วันนี้อัดให้นานกว่าเดิมได้ไหม ได้แหละเนาะ สักประมาณ25
ลุกมีอะไรเนี่ย
นาทีก็คงได้ไม่ได้หรอก24
ทำไมต้องดูมันด้วยอ่ะ
นาทีก็ได้คลิปนี้
มันบอกให้ลุกมี
คืออะไร อ๋อคือมองฉันโอ๊ยบนแกก็ไม่ต้องมองสิ
ไปแล้วบินหนี ไม่มองหรอกไม่มองไม่มอง
อุ้ยชอบหอกของแบบผลเนี้ยมากเลย
อุ้ยอาคานุเกิดอาคานุเกิด
คนแบบหอกโคตรสวยอะ เดี๋ยวล่อมาทีละสองเลยละกัน นี่แล้วก็ตีไปนะทุกคน อุ้ยอยากอัพเท้าซันเจต้องอัพผลแสงว้าย เออทุกคนมันขึ้นแล้วนี่นาสกายบีมบาเรีย
จะใครบินบาลา
แต่ฉันชอบเรียกบาเรียฉันผิดไหม
ผลบาเลีย
นี่ใช้เท้าซันจิ
เป็นคนหนึ่งที่เกลียดผลแมกมาตื่นตอนอยู่โลกสองมากๆจู่ๆเข้ามาต่อย
เป็นไง
แล้ว damage มันแรง
เบาเกินดูผลแสงดิ
damage ผลแมกมาตื่นนี่ skill เดียวโจมตี ดิมันทาเป็นหมื่น โจมตีคนมันจะขนาดไหน
วาวซาเวลอัพแล้ว
พลังงานเหลือน้อย
เอาข้างบน
เอ้า
โอเคทุกคนตอนนี้จะไปสุ่มผลกันนะคะ
จะไปซูมด้วย
มาไปกัน
ถ้าตอนนี้เวล200เดี๋ยวพาไปปลดประตูเชียงคูด
ยังไม่ถึง200เลย
ถ้าถึง
ตอนนี้ยังไม่ถึงบุญปะเนี่ยใช่
ใช่
เออบุญไปรับหมวกดอกไม้มาแล้วฉันก็รับแล้ว
ไม่ต้องมีทรงมีสูตร
อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนึงนะ
โอ้ต้องใช้
สวัสดีฉันชื่อ ฮะ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
Color one yellow
มันเปลี่ยน
ฉันขายผลไม้ให้ทุกคน
มันเปลี่ยนชื่อแล้ว แต่ก่อนมันไม่ได้ชื่อแบบนี้
โอ้ยทุกคน เฮ้ย
ผล บอมเหรอ สปิน สปิน
สปิน
โอ้สปินฝู
ทำไมฉันได้ผลกากขนาดนี้วะเนี่ย
ถ้าจู่
ฮะ
ถ้าจู่ๆมันสุ่มได้ฟีนิกซ์อะ
เฮ้ย คือฉันได้ผลแบบนี้มาแล้วฉันไม่มีความสุขเลยนะเฮ้ย
คือตอนนั้นพอไปใช้ผลฟีนิกซ์ฟาร์มปุ๊บ ก็คิดว่ามันจะโลเกียเห็นเป็น คล้ายๆกับไฟ ความจริงไม่โล
ผลเนี้ยฉันงอนมากๆเลยฉันงอนแบบฉัน
งอนผลใช่ไหม
งอนผล <laughs> เออแล้ว
เอ้ยหรือว่างอนคนสุ่มผล
ใครจะมาง้อฉัน เฮ้ยอะไรอ่ะ
โลกหนึ่งมันไม่ใช่โลกที่จะได้ผลดี
วีนฉ่ำ
โลกสองสุ่มได้ผลดีกว่าโลกสามอีกนะ
เออใช่ไหมล่ะโลกสองอะดี
สุ่ม เห็นคนนึงทำคลิปสุ่มผลที่โลกสาม้
โอ ยสอนเอาประตูแชม
ผลหลักล้านยังไม่ขึ้นเลย
สอนเอาประตูเชียงคูดขึ้นหน่อยค่ะ ทุกคนปุ่มมันอยู่ไหนบ้างอะ
ไปกดก่อนไหมล่ะ พอเวลสอง
ได้เดี๋ยวไปกดก่อน
พอเวล 200อยู่ฝั่งกอริลลาก็มี
ปุ่มอยู่ไหนบ้าง หรอ
ใช่
ทุกคนปุ่มอยู่ไหนบ้างอะฉันจะมาถามคนดูทำไมวะ
มาฝั่งกอริลลามาฝั่งกอริลลา
แบบมันจะมีปุ่มแถวใต้ต้นไม้อะมันอยู่ไหน
เดี๋ยวบอกปุ่ม
ได้ โอเค
อันนี้ปุ่มอยู่เกาะกอริลลามันมีปุ่มหนึ่งหาง่ายจัดจัด
ไหน
ทำเสร็จที่โรงเรียน
เดี๋ยว
หลัง
ปุ้นแล้วแกอยู่ไหนเนี่ยสรุป
อยู่นี่ อยู่เกาะที่มันเป็นลูกน้องกอริลลา
คือจะไปเก็บแล้วทำไมไปไม่ถึงสักทีเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ปอเช่ปอเช่พลังปอเช่ เฮ้ยเอาดีมันอยู่ไหนหมดเนี่ย
อยู่นี่ปุ่มอยู่นี่ แล้วกระโดดขึ้นมาไต่หลังต้นไม้เลย
นี่ไง
ได้ยังมาอีกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้
ได้แล้ว ฮะไหน คุณไหน
เดี๋ยวดูแป๊บ
ไหน
ฝั่งตรงนี้ตรงนี้
พาไปหาปุ่มตรงนั้นเร็วปุนปะ
อีกที่หนึ่งก็ปุ่มหลังต้นไม้ หลังต้นไม้อยู่ฝั่งนี้
ไอ้ฉันต้องรหัสไหมเนี่ย รหัสเก่ามีเผ่าแล้วนะทุกคน
เผาฉลามเผาฉลาม
ไอ้ตรงแบบ ใช่ค่ะใช่
เผาฉลาม V1 V1 จะลงน้ำและเลือดลดนิดนึง
ปุนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนอุ้ยอาจจะเป็นตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
Where is ปุน ใครเห็นปุนบ้าง
เดี๋ยวใส่ skill ให้
ว้าวซ่า skill ฝั่งนู้นเลย ปุนใส่ skill ขึ้นฟ้า ปุนเอางี้มาตรงที่สุ่มผล นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปุนไป กลับที่เดิมหล่อนเลย
มานี่มานี่ มันอยู่หลังต้นนี้
ต้นไหน
เนี่ยกระโดด
พี่กดแล้วพี่กดแล้วพี่กดแล้ว
กดไปแล้ว
ใช่
แล้วปุ่มตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ย
ตรงไหน
ง่ายมากเลยนะ
ตรงนี้เหรอ
เดินมาก็เจอแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
มา
กดแล้วน่ะ
ที่นี้หายาก กว่าจะหาปุ่มนี้เจอนี่ต้องไป search YouTube เอาอะ
แต่ปุนมันโซคิวมากทุกคนดูตัวเราค่ะมันดิ
ตรงนี้หรือเปล่า
แวร์อีทปุนนี่ไง
ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ต้องหาตรงที่มันเป็นเหมือนอันเนี้ยที่มันทะลุได้อะ
ไหนแล้วปุนไปไหนเนี่ยคำถาม นั่นไง มา
ตรงนี้ก็ไม่มี
ถามจริง
ปุ่มนี้หายากสุด ใช่ตรงนี้หรือเปล่า
เอาจริงไม่เห็นเลย
ปุ่มเนี้ยมันกลมกลืนไปกับหญ้า
หรอ
กลมกลืนจัดๆ
ใครรู้ก็บอกหน่อยนะทุกคน
อันเนี้ยต้องถึงกับไป search YouTube เอาเลยอะ
เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปทำแบบค่อยไปทำ quest ทีหลังละกัน
อุ๊ยหรือว่ามันเป็นฝั่งนี้
เดี๋ยวค่อยกดปุ่มทีหลังดีไหมเพราะว่ามันหาแบบไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นไง ทุกคน เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ ทุกคนเราจะไปทำ quest กันนะ จะไปเก็บกล่องสมบัติในที่ลับนะ ทุกคนก็ดูไปเถอะแล้วทุกคนก็จะรู้ว่ากล่องสมบัติในที่ลับอยู่ไหนนะคะ ก็มันก็มีช่องหนึ่งแบบบอกอยู่นะ
ความจริงทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละ
จริงๆคนที่ดูอยู่ก็อาจจะรู้นะคะว่ามันคือที่ไหน
อย่ามาเจอปุ่มตอนที่โอลิไฟน่ะ
ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่ามันอยู่ไหนก็เลยแบบแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยแบบเชียงสมัยถึงไม่บอกประมาณนี้นะคะ
ใช่ว่ามันมีเชฟคนอื่นที่สอนดูที่ลับแล้วอ่ะ
มันก็มีแบบคนอื่นนะคะพวกคนดังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสอนดู OMG มาเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน
ไม่เจอปุ่มไหนดีอ่ะหายาก มากปุ่มสุดท้าย
แต่ชอบผลแสงนะผลดีทุกคน โอ้ย วีน
มัน
ทำแล้วดิฉัน
มีผมหนึ่งเอ้ยผล
ตายแล้วค่อยเกิดใหม่แล้วกัน
มันมีผลหนึ่งที่ ฟาร์มดีกว่าผลแสง
ผลอะไร
ผลพระ
ดีเหรอ
แปลงร่างเป็นผลพระ อัพสายหมัดหรือสายดาบ
โอเคต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอ้ย ต้องขึ้นไปเหรอ
ระวังเดินไปแล้วเจอก๊อตเอเนียมาต่อยนะ
ก็อดเอเนลคือตัวอะไร
ไม่รู้จักด้วย
บอส บอสเหรอ บอสเหรอถาม
ไม่มันก็ต้องเป็นบอสสิแรงขนาดนี้ damage
เท่าไหร่อะ
แล้วมันมีบอก damage บอสไหม
ไม่รู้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  ไม่รู้เลย
เฮ้ยปุ่มนี้หายากอ่ะ
โอ้ยปุ่น มันก็ปุ่มแล้วแกกดยังล่ะ
กดไปแล้ว ถ้าไม่กดมันจะตกได้ไง
วาลซ่า เดี๋ยวไปที่รับก่อนนะทุกคน แต่มันก็ต้องแต่คิดว่ามันต้องกินเวลาแน่เลยเขากว่าจะรับเสร็จอะไรเงี้ย มันต้องกินเวลาแน่ๆนะ
เสียเวลากับการหาปุ่ม
นี่ไง
เฮ้ยหรือว่า
เดี๋ยวอุ้ยมันมีตัวไงทุกคนเดี๋ยวขอข้ามไปตอนที่รับเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันมีมอนอยู่
มันมีตัวที่หลุด
ทุกคนปุนบอกว่าปุนมันเจอปุ่มเว้ย ไหนเดี๋ยววิ่งไปหาปุนก่อน ปุนอยู่ไหน ฝั่งไหนอะ สมิธ
เหยียบตรงนี้เลย
อุ้ยเห็นแล้วมันกลมกลืนจริงๆ โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย